ไปไปไป
โอ๊ยทำไมไม่พูดดีๆเนี่ย
โอ้
เป็นภาษาทหาร
อ๋อ
ไป
ปฏิบัติ
จ่าครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจ่าเพื่อนไปล้ม
ขนาดเป็น
ทหารเป็นลมไปแล้ว
จ่า
ขนาดเป็นลมมันยังสวย
จ่าเพื่อนไปล้ม
อันนี้เป็นอาการเป็นลมวิธี
เลย
ต้องทำไงอะ
จ่าทำอะไรครับ
เดี๋ยวทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
อาการอย่างนี้มีแต่ผายปอดอย่างเดียว
มันไม่ได้จมน้ำ มันจะมาผายปอดเลยอะ
เฮ้ยเอ็งทำสิ
ไง
เอ็งถือไม้ทำไมอ่ะ
อาจารย์ทำดิ
เอาใครช่วยได้เอาที่ช่วย
กูเอง
หยุดหยุดหยุด มึงขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตาย
เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายไปช่วยดิ
มันมันมันไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายนุ
มันไม่
ไปช่วย
กเพื่อน
ตายหรอกเฮ้ย ลุกลุกมา
เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตาย
ไม่ได้ ไม่ตายหรอก
นุกนุกนายใจเย็นนะ
เชื่อกูเถอะเชื่อกู ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมาช่วยช่วยเพื่อนก่อน
เชื่อเถอะมึงเชื่อกู มันไม่เป็นอะไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวมันตายมัน
มันแค่เป็นลมเฉยๆ
โอ้ยเฮีย มันถลกหนังหัวกูจะหลุดแล้วเนี่ย เอาเอาเอาเลยเพื่อน
ไม่ต้องห่วง
เออกูรู้แล้วไง
เดี๋ยวกูทำเอง
เฮ้ยนุกมีอะไรให้เราช่วยเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ้า
โอ้
ถ้าลำบากก็ถอดเสื้อผ้าก่อนไหม
นุก นุกเพื่อนนายตูดออก เราก็จะหืม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
มึงอย่าเพิ่งตื่น
นี่คือข้าสลบไปแล้วเนี่ย
มึงสลบมึงสลบอีก
โอ้ย
กูจะไปปอบมึงแล้วนะ
โอ้ยนี่ข้าสลบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อน
มีตีให้หลัดด้วย
โอ้ยนี่ข้าสลบไปแล้วเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
โอ้ยมึงเห็นมันหัวมันรุดมาแล้วเนี่ยฮะ
หยุด
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเองก็นอนก่อนมันเป็นในเรื่อง
อ๋อ
ในเรื่อง ในเรื่องนอนเฉยๆเลย
นอนนอนเฉยเดี๋ยวไอ้เพิ่ง
นอนเฉยๆนอนเฉยๆแล้วแล้ว นุก ก็ค่อยๆลงไปข้างล่าง หาแม่สาวเขาหารู้ไหมว่า ภายใต้ ชุดผู้ชายนี้
ทำไมครับ
เขาเป็นผู้หญิง ที่สวมชุดผู้ชายเพื่อที่มาทำภารกิจแทนคุณพ่อและแล้ว
โอ้ย ข้าเพิ่งคิดคิดได้ว่าข้า
ว้า
มันติด
นอนนอนนอน
เออ
ใครเขียนบทวะ
ไม่รู้เหมือนกัน มึงดูหัวพระเอกได้เป็นหนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว
ไม่ใช่พระเอกครับนางเอก
เอ้ยน้อง
เออกูขอถอดด้วยได้ไหม แม่งามจากดินแดน จากเขาเสียงหลาง แม่นางฉัตรนภาผู้ที่มี
โอ้ย
นั่น
อ่ะถือเถอะว่าขอเถอะวะ ถอดให้กูด้วยเถอะ
อ่า อันนี้ไม่ได้แล้ว
อ่ะ
เป็นลมแทนแล้วกัน
เอ้ย
โอ้แล้วขยันล้มกูก็ขี้เกียจเก็บแล้วเนี่ย
เนี่ยเป็นลมเนี่ย เพื่อนเป็นลม
กูไม่มีมือเก็บให้แล้วเนี่ย
เพื่อนเป็นลม
ไม่มีใครช่วยได้นอกจากกูมาเดี๋ยวมา
<laughs> เอาออกไปเลย
มัน แล้วกูเอาจริงด้วย
เอาละ
โอเค
ไหวไหมเพื่อน
พวกเองนะสามารถที่จะเป็นทหารได้
ครับผม
มีความสามารถ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี <laughs>
จ่า
ฮะ
กางเกงมันหลุดแล้วอ่ะแต่ว่าอะไรมันค้ำไว้อยู่ครับน่ะ
<laughs>
ไหวไหม
เอาละ
สุดยอดไหมไหวนะ
ทั้งหมดแถวตรง
ไหวครับ
ครับ
ยังตรงอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตรงตรงตรงวันนี้นะอีก เดี๋ยวพวกเราจะเข้าเมืองกันแถวตรง
ครับ
สายหัน สวนสนามเข้าเมือง ไป ไป
จ่าฝั่งนั้นมันเข้าไม่ได้
ไป กูเรียกไปไม่มี
นี่มึงพากูมาเล่นกับใครเนี่ย
ไป และแล้ววันนี้ กองพันทหารเพี้ยนของเรา มาถึงเวลาอันสมควร ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาเป็นเกียรติ
เอ้ยเดี๋ยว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 นะเอ้ยไปไป
ซื้อบัตรรับชม
เดี๋ยวมันเดินเสร็จเมื่อไหร่เรียกกูด้วย
<laughs> เดินเข้าเลยเข้าเลยพวกเราเล่นจบแล้ว
เอาไง ขอเสียงปรบมือให้กับนุ๊กปายหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณระนาดของสอสิริมงคลพี่เอสครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอสหน่อย
ขอบคุณคร
อ๋อขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
เล็กๆน้อยๆจากศิลปินนะครับผม
สุดยอดมากสุดยอดมาก ขอบคุณครับโอ้โห
อ๋อนี่เล่นกันแบบว่าไม่เตรียมไม่อะไรกันเลย
ใจกูก็งงเหมือนกัน
<laughs>
เอากูมาเจอกับจอมยุทธอะไรเนี่ย
ไม่มีนัด
จอมยุทธไปแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ถ้าเจอจอมยุทธคนเมื่อวานเดี๋ยวหนักกว่านี้
นี่ ไปเดี๋ยว
เราจะไปกันยัง
ไปแล้วเดี๋ยวมีอีกช่วงหนึ่งเราช่วงคอนเสิร์ตไงเพื่อน
ช่วงคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ต
เอออ่ะ
ไม่รู้ว่าศรรามของเรา <laughs> จะเสร็จหรือยัง
อ่าตอนนี้ศรรามกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะได้พบกับพวกเราในช่วงคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็พี่นุ๊กพี่ปายนะครับ
อือฮึ
สนุกไหมครับวันนี้สนุกไหมขอเสียงหน่อย ขอบคุณมากครับดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากที่ให้พวกเรามาร่วมการแสดงในวันนี้
ครับ
นะครับรับรองว่าคืนนี้ไม่ผิดและพลาดหวังแน่นอนอ่ะเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปช่วงคอนเสิร์ตคร
คัรับครับ
บขอบคุณครับ
รอกันสักครู่เดียวจ้า